ขี่รถไถเลยนี่ กำลังกำลังเดินทางกลับ ห้วย
เรียกคำว่า
เออ ข้ามไปพุ่นเนาะ เออเขาเจ้าเลี้ยงไก่ปู้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย ตามทางวัดเด้ ข้าจ้อยอยู่นี่นะเขาบ่ได้ครัวเด้ เอาเฮ็ดบาดเด้โยเออ เออบาดนี่หลายคนอยู่ เอ้ย อึบว่า คันนี้น้ำหลัง เออคอยเด้อเปียกเบิดแหละ เปียกอันนี้เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเออเอาเอา อยู่ตี เออ ลงไป เฮ็ดบาดนี่เอาเอา เอาเฮ็ดเออ กันแล้วกันแล้วกันแล้วแล้ว เออ โอ้ย เสียดายโดนอ่า บริษัทขึ้นนี่กันสากบินมาฮอนนี่แหละ สิเบิ่งเบิดเท่านี่ เออ ป่ะ เออป่ะ เซ็ตอยู่มาจักอยู่นี่นี่ โอ้ มาขี่รถไถเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โอ้ตาย เส้นทางโอ้โอ้ โอ้ โหแท้ โอ้โห โอ้ โหแท้เส้นทางโหนะ โอ้ โอ้ปัดปัดเอา เออปึ๊บโยโยโย ลงติเปาะ ใช่ลงหัวลงไหนไม่ใช่ครึ่งอยู่เทิงอยู่ เอา ไปต่อ ไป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  ยางเอายางเอาพระทางผุนพูนจอดรถอยู่พุ่น ไป น้องเลย เดินทางกลับ สิ ขี่รถไถเลยนี่ กำลังกำลังเดินทางกลับ ห้วย
เรียกคำว่า
เออ ข้ามไปพุ่นเนาะ เออเขาเจ้าเลี้ยงไก่ปู้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย ตามทุ่งนา ทุ่งไร่เขาเจ้าปาด บาดแล้วปล่อยแล้วนี่ ลงที่ ลงที่ โหดเลย ขันได้เลยขาขาเบิดบ่
อ่าบทที่ค่าและคือว่าอันนี้ขึ้นชนะมันเนี่ย
ไป ขาบดกูขันเลย โอ้ เฮ็ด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  ไปป้อไปยูยูยู ยูยู โอ้น้ำลึกอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้น้ำไปเข้าบริเฮ็ดอันนั้นเนาะ เข้าบริเฮ็ดครัว ครัว ครัวขาม
เงียบเงียบเงียบ
เอาไปเจ้าเปียก
<laughs> หมดเด้ ขาจ้อยอยู่นี่นะ เขาบริเฮ็ดครัวเด้ เอาเฮ็ดบาดเด้โยเออ เออบาดนี่หลายคนอยู่ เออเอ้ย อึบว่า เออ
เปียกคือเก้า
ขามาขนาดมันเนี่ย
คือลังเอา
โอ้โห เอาเฮ็ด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  โยไป โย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  เอาเฮ็ดเฮ็ดอับอับ เอ้ย ผ่านแล้วยังขั้นหนึ่งมันเนี่ย
ยอดสุดยอด
อืม
อ่าอย่าลุย
ไปเรือ
ทั้งอย่างก็ จักรยาน
ขั้นนี้น้ำหลัง คือคอยเด้อเปียกเบิดแหละ เปียกอันนี้เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาเอา อยู่ตี เออ ลงไป เฮ็ดบานเอาเอา เอาเฮ็ดเอ๊บกันแล้วกันแล้วกันแล้วแล้ว เออ เข้าไปเฮ็ดครัวเนาะ นี่ตัดบอลนี่เฮ็ดครัวครัวขำ อึบอ่าโอ้ดูดันขนาดพี่น้องผู้ ดุดุเลย เข้าไปเฮ็ดครัวคันเฮ็ดครัวนี้ ขำสบาย ลายเจ้า เออเฮ็ดครัวครัวขำ
ใส่ท่อใหญ่อะสักสองอันส่ง
เนาะ ออกระดมกันคนละ
ว่าไปส่งแบบผักตัว
คนละห้าสิบหกสิบแสนหนึ่ง เฮ็ดครัวขำ
มีหน้าเหมือนไข่ก็ได้ อาเซาหรือซัมซุง
เออ ปูเนาะ
เอามาเออ
เพราะว่าจะแน่ก็ขาบคู่ปีแล้วเพราะว่าน้ำมันนี้มันบ่ได้บกเด้ ป้าทางนี้เขาสุกเบิดเลยเนี่ยแถวนี้เนี่ย เขาบอกเขาบอกเขาเกี่ยวบ่ทันมั้งนี่ได เอ้าเฮ้ย สิไปทางไหนหอนรถบ่มานี่
ได้อยู่
ฮะ อยู่หั่นเลย
ไปย่างที่
เขาออกทางไหนนี่
พูดแล้วสิ
แม่นบ่
รถอยู่ใช้
อยู่หั่นอยู่หั่น ย่างบ่
ได้ ใกล้บ่ รถ ใกล้ๆนี่
บอนบอนเบาน้องปะหั่นแหละ
เออใกล้ๆ
เออ
ว่าไป ทำนี้ทำนั่นเนี่ย
เออย่างเอาซั่นนะ โอ้ย เสียดายโดนอ่า บริษัทขึ้นนี่กันสากบินมาฮอดนี่แหละ สิเบิ่งเบิดแท้นี่ เออ ป่ะ อยู่บ่อนนั้นบ่สิขา
เมื่อวานไปไปไปอยู่ แม่บ้านไปอยู่ ทำเพื่อหน้า
ก็ไล่เจ้าอยู่อยู่หั่นนั่นแต่เขาบ่เอาเขาเอาอันนั้นเฮ็ดครัวขาบ
คนถามเลย
เออ
ง่ายกว่า
เออ
เฮ็ดคือเขตบ้าน ว่าขาม
เอาครัวใหม่อันนี้ก็ได้แล้ว
เอาเขาเขานี่งามเลยเนาะ
เอองามเลยใช่เลย
คนหัว
เต็มเต็มเลย สิ โอ้โอ้โอ้ แต่ว่าเต็มเต็มเลยนะเต็มเต็มหน่วยเลยเขา ปุ๊บปุ๊บ โอ้บูน้ำเลยบานนี่ ลุย แต่บ่ฮู้นะแถวได้เสือมันตกฮะ จักตกแถวรถคุณก็บ่จัก อึ๊บ เซ็ตอยู่บ่จักอยู่นี่นี่ โอ้ มาขี่รถไถเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โอ้ตาย เส้นทางโอ้โอ้ โอ้ โหแท้ โอ้ โห โอ้ โหแท้เส้นทางโหนะโอ้ อ่าสวนมันเขาก็มีท่าน ขี่รถไถอีกบัดนี่ ประมาขี่รถจักรเมื่อขี่รถไถ ไป ยาวบน ทาง โอ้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  โอ้ สุดๆเลย โอ้ ดอกตะเวนนี่ ว้าว้าว้า เส้นทาง โหดที่สุด
นี่เอาบักนี่ไป
ฮะ
กำนัน
นี่กำนันนี่ไปนี่ซ้ำเจ้านี่ตัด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  ซ้ำน้ำตอนนั้นบ่สะเทือนเนาะ ซ้ำห้วยอะนะ ซ้ำห้วยเมื่อกี้หั่นบ่สะเทือนเนาะกำนันไป ตัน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 นะเนี่ย
นี่กำนัน
ยามแรงน้องเอ้ย มาแต่กำลังมาแต่ปั่นเข่าเบานง แต่ว่าเบานงเพิ่นยางแต่บ่ คันรถส่วนกันนี้ จะคัน <laughs> คันนั้นก็หัวทางนี้ก็หัววันนี้
เป็นลี
บ่เป็นลีกบัดนี้ ลีกบ่เป็นนะ กาแฟกลาง กาแฟ สังนะโรบัสต้าคัน เฟมากน้อย ข้ามห้วยอีกบ่นี่แม่นบ่
มันเป็น
ฮะบ่มี
อันนั้น
รถรถหัน
วันเฮาขึ้นเด้มันลุก
โอ้
ตัวหนึ่งเงียง มันเป็นตะเขา
บ่ได้เบื้องเดียวมันนี่คือเลย นี่คืออืม แล้วแป้งมันการกินมันไม่แป้งขางนะ
ว่าบนลุกมันเก็บก้อนหิน
เก็บก้อนหินนี่แหละตาม
จักเอาเรือจัก
ตามสวนกาแฟเขาได้หิน มีหิน
มันยาก
โอ้
ทางขอทางค่อยง่ายกว่า ที่นี่ ง่าย
เส้นทางโหดเกินพุ่น ข้างหน้าพุ่น นี่บ่นี่บ่
แม่นแหละ
โอ้น้ำมันน่ะมัน
เบ็ดเลิกอีหลีมันอันนั้นเบ็ดเลิกนี่
บ่อนน้ำไหลซ้ำห้องน้ำซ้ำ
แต่ละเปลี่ยนก็คือบันทอดแบบว่าเกี่ยวกับเกี่ยวนานเกี่ยวต้องไปทางเนี่ยนะ
คือกันนั่นคือกันนั่นแหละทางพุ่นคือกันนะต้องไปแป้งทางแป้งหยังก่อนนะ ระดมกัน
ที่ไล่กับแป้งคือแต่ละปีโอ้ยนี่บอนนี่แหละอยู่บ่ได้นี่คือบอนตัวนี้แต่เขาก็ได้เอา สองสามเที่ยวเขาแป้ง ได้ก็ได้ก็บ่ได้รถกินบ่ได้มันจะเปลี่ยนมัน
อืม โอ้ โอ้โหโอ้ ธรรมดา
หนักมันมีคักเลยมันบ่ขึ้น
ฮะ
คันเวลาขึ้นบ่ขึ้น
เออ มันนักแห้งบ่ขึ้นนะ แค่ในทุกปีบ่เป็นเนี่ย
น้ำน้ำงอคอ ว่าน้ำทาง
น้ำแต่หน้าก็ติ้ว
ว่าน้ำ
น้ำ ห่วยน้ำแต่ห่วยนะ แล้วเขาเกี่ยวเขาเบิ่งเนี่ย เบิ่งสวนมันโอ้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  ยาม ฝนเนี่ยมีน้ำแน่นอนแท่นเนาะเบิ่งแต่หินพุ่นน่ะ
อะไร
นี่แหละนี่ มีแน่
เบิ่งแต่สภาพ
<laughs>
โอ้ ไม่มีกระดาษ
เบิ่งแต่สภาพหินก็ฮู้ อืม เหยียบบันนี่ เหยียบ โอ้ เซ็ตเซ็ตเซ็ต ฮึม เอา โอ้ไหลมาเลย โอ้ปัดปัดเอา เอ๊บอ๊บโยโยโย ผมติเปาะ จะลงหัวลงไหนมันยังครึ่งอยู่ถึงอยู่ โซ่ เอาเอาโยโยโย
ดูซ้ำดูซ้ำดูซ้ำกลับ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 
ตายตายตาย เอ้ย เหยียบน้ำ เออเออเหยียบน้ำ เส้นทางโคตร โหดเลย โอ้ยเส้นทาง มันอยากชี้ให้ว่าเลย ไปพี่น้อง เดินทางกลับบ้าน กลับบ้านกัน บรรยากาศยามเลยไปไปแล่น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 
ไปได้ขึ้นรถ
เอาไป ไป
ได้หรอปะ
ไป อุ๊บ โอ้โหเงียง เงียง โอ้ สะพอแต่เส้นทางรถไถ เอ้ย ขันมาเจอกันจักสิหลีกจังใดเนาะ
เป็นลีกแล้ว
ขันนึงนะสิหยุด โอ้โอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ เบิ่งนั่นก็น้ำมันจับเบิ่งนี่ก็น้ำมันจับบัดเนี่ยโอ้ กุกม่วง พี่
นี่ได้จอดรถนั่น
อ่า ลงอยู่เทิงมาเลยอยู่นี่
นี่เด็กทางลงไป
มีบ่ เออ
ไม่มี
ให้แล้วจอดเออ
โน่ตอนนั้น
<laughs>
บอกสะเพิดลง
ใช่ทางลงนี่บ่
มึงห้ามว่าจะจอด
เออ
ลงแล้ว
ไปวันนี้ เรารถก่อนพี่หน่อย ทางใด
มันยากทางนั้นทางห้วย
เอาเลย ไปต่อ ไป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  ยางเอายางเอาไปทางพุ่นพุ่นจอดรถอยู่พุ่น เดี๋ยวเส้นทางโอ้ย ไปเอารถก่อนซะนะ ไปไปเอารถก่อนพี่น้อย พอน้องเราออกมาแล้ว โอ้ย พี่เมื่อเช้าเขาบอกทันปั่นนี่ปั่นเรียบร้อยพี่น้อย ครับ ยังเหนื่อยหมา ตื่น มาตื่นเฮ้า ไป เมื่อเช้าอันนี้กะ ตอนเดินทางกะทายมากคือกันพี่น้องแต่ว่า ปอโกบ่ได้เอาลงดอก อืม พอเขาเจ้ายังแป้งเส้นทางอยู่ ก็ถ่ายมาอยู่พี่น้องตอนเดินทางป้อดอก บัวตอง ดอกตะเวน พี่ งามเลย ไป เอารถก่อน พี่ห่วย เฮ้ย ไม่ เศร้านี่ กายขึ้นไปเลยนี่มันเศร้ามันกายไปพูน ไปหอด อ่าเขาเจ้าทิ่มขี้เหงื่อพุ่นแหละ ครับ มาปั่นเขาซอยเราพี่น้องเลย ซอยเบาน้องเนาะ แล้วก็เกี่ยว มาเอารถก่อนพี่น้อง ก่อนกลับเดินทาง ไม่ ไม่ขี่รถ ขี่รถไถ
ไงจับ จี พี เอส บ่
ฮะ
จับ จี พี เอส บ่
บ่บ่ มาเอารถ แล้วว่า จับ จี พี เอส บ่เห็นเบาโกถือถือกระเป๋านำอ่ะนะ เราจับ จี พี เอส มาว่า นำ จี พี เอส มาบ่ มันบ่แม่น เสือจะไปตกอยู่สไล อืมตกกระซัง ไปพี่น้องออกเดินทางนะพี่น้องเนาะ อ่าพูดละ เจอกันอยู่เส้นทางไงพี่น้องเลยไป เดินทางกลับพี่น้องเลย โอ้ มาวันนี้ติบเขา
ถือถือหมด
ถ่ายเอา
น่าจะกระซอยน้ำกันเลยก็ได้
ยัดใส่น้ำกันนั่นก็แล้ว แบตกระสิเบิดบาทนี่ พี่ แบตยังสิบเปอร์เซ็นต์มันเนาะ นะบ่ ไป ไปก้อนมันเฮา เพราะทางเขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่พี่น้องป้าผุด พี่มื้อเช้านี่ทายอยู่มื้อเช้าแต่บ่เอาลงนะ เสียงยินแต่เสียงรถ ก็เลยบ่ได้เอาลง ฮึบ ปวดเขายังยังเฮ็ดตอนนี้อยู่ นะจะเอากล่องขึ้นเทิงซะ ขึ้นใส่เทิงเอาสบายพี่น้อง ใส่เทิงก็ได้ใส่ลุ่มก็ได้ ใส่ลุ่มบ่ได้ ขี้ขานเธอ บ่สั่นดอก กัน เอาเอาอย่าเด้ออย่าไล่มาเด้อ มันเขาจะแปลงทาง เส้นทางมาทิ่มขี้เหงื่อ เขาให้ไปบ่เลยไปได้บ่เลยแปลงเส้นทาง ไปพี่น้องไง ผมปล่อยทางให้แล้ว โอ้เส้นทาง โคตรโหด <coughs> นาก็มีรถบัส โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มันแปลงทางมาใหม่ ไปทางสบายบัดนี้ ทางสบายแล้ว เพิ่นกำลังแปลงทางพี่น้องทางไป ให้ไปหน้าหรือว่าไปสวนแล้วก็ไปเส้นทางไปถิ่มขี้เหงื่อ หรือว่าทางขยะแน่พี่น้องเลย โอ้ แปลงมาฮอดนี่ ทางนี้แหละที่ว่าทางไปหน้าเรานั่น อึบ ยังบ่ทันได้ติดต่อหรือว่ายังบ่ทันได้โทรหาเรา ฮอดหน้าครับผมจึงได้โทร